ทำงานวันแรกพี่น้องเอ้ย ก็จะประมาณนี้แหละครับ ผู้นั่งหมอบอยู่ก็มี มันเป็นแบบทรงลงทรงแดงอยู่ บรรยากาศในโรงงาน ฝั่งนั้นก็ยังบ่ทันเปิดอยู่พี่น้อง ก่อสร้าง เปิดวันที่ 21 กับโรงปั๊มก็ยังบ่ทันเปิดนี่ โรงนี่ เปิดวันที่ 21 คือกัน มีแต่เอคอนเปิดก่อนหมู่พี่น้อง หยุดดุนหมู่เปิดก่อนหมู่แน่นอนบ่ บรรยากาศในโรงงาน อยู่ข้างบนมีแต่นกเอี้ยงพี่น้อง ยินแต่เสียงนก เขาทำงานวันแรกกะบ่เต็มที่ปานใดพี่น้อง เป็นแบบเมื่อยๆ อยู่ อากาศร้อนคือเก่าพี่น้อง เดือนเมษา สุดร้อนเด้ อีกบ่เหิงเดี๋ยวก็ว่าบุญบั้งไฟพี่น้อง ทีมงานนั่งก้มหน้าก้มตาอยู่พุ้น เห็นบ่ สงกรานต์แล้วแล้ว ผู้ใดเดินทางกลับมาทำงานก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้อยู่บ้านก็ขอให้มีความสุขกายสบายใจ ผู้เดินทางมาก็ขอให้ปลอดภัยกันเบิดสู่ผู้สู่คน ทักทายใกล้เที่ยงพี่น้อง นี่ก็ 11 โมงกว่าแล้ว ลงทำการทำงานวันแรกพี่น้อง ฝั่งนั้นมีแต่เหล็กพี่น้อง พวกวงท่อ ลงท่อลูกตั้ง มีครบ ทำอยู่นี่ครับ เชื่อมโครงบ่พักพี่น้อง ช่วงนี้นั่งพักเบรก เชื่อมโครงบ่พัก 60 มื้อนี้ เชื่อม 60 กับ 40 เชื่อมสองคน รัดสองคนพี่น้อง โครง 60 สามทาง ฝั่งนั้นก็เชื่อม 40 สองทางตรง ຍິນບໍ່ສຽງເຈົ້າຖິ່ນເພິ່ນຢູ່ເທິງ? ອຽງເອີຍ ອຽງ ນະ ເຫັນບໍ່? ອຽງ ອຽງ ມີແຕ່ນົກພີ່ນ້ອງ. ຂອບຄຸນພີ່ນ້ອງທີ່ຊົມຄລິບຈົນຈົບຄັບ.